เบสคำสิงห์กู้ช่องได้แล้ว แต่งานนี้ถูกโฟกัสกับวิวแพทริกเยอะมาก ล่าสุดสาวเบสท์-รักษ์วนีย์คำสิงห์ได้ออกมาอัปเดต ความเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังจากที่สามารถกู้คืนช่องคำสิงห์ Family Channel ทางช่อง YouTube ได้แล้วนั่นเองค่ะ โดยได้ capture ภาพพร้อมกับได้ระบุข้อความไว้ว่า มาแล้วกรี๊ดเดี๋ยวปลดล็อกคลิปให้นะคะ สรุปคลิปไม่หายเลย Are you ready? พร้อมกับหัวใจเต็มไปหมดเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้แฟนคลับคิดถึงช่องของสาวเบสอย่างมาก เพราะอยากที่จะเข้าดูและปั่นวิวให้กับสาวเบสนั่นเอง แต่สิ่งที่ต้องทำเอาทุกคนโฟกัสไม่น้อยเลยทีเดียวนั่นก็คือวิว 9 วันที่ผ่านมาถูกกดไลค์ 1.6 หมื่น และมียอดผู้ชมกว่า 1.6 แสนวิวเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นวิวที่เยอะมากๆ โดยเป็นคลิปตอนที่สาวเบสได้ไปนั่งรถ Lamborghini ของหนุ่มแพทริก ที่เรียกได้ว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ทำเอาทุกคนจิ้นไม่หยุดนั่นเอง ซึ่งงานนี้มีใครฟินจิ้นกับคู่ของสาวเบสและหนุ่มแพทริกเหมือนกันไหม แต่มั่นใจค่ะว่าคู่นี้เหมาะสมกันมาก จุดเริ่มต้นในวันนั้นจนถึงวันนี้ทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันอย่างมากจริงๆค่ะ ขอให้สาวเบสได้ชวนหนุ่มแพทริกมาออกบ่อยๆ มั่นใจว่าแฟนคลับก็พร้อม support เพราะอยากดู moment คลั่งรักของสาวเบสแล้วนั่นเองค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้สาวเบสในการกู้คืนช่องนี้มาให้ได้ เพราะการกู้ของสาวเบสให้ยูทูบเบอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยมาช่วยเลยทีเดียวค่ะ ขอปรบมือดังๆ ให้กับความเก่ง และเป็นกำลังที่ดีของสาวเบสมาโดยตลอดนั่นเองค่ะ เพราะถ้ากู้คืนช่องนี้ไม่ได้ แฟนคลับรวมไปถึงสาวเบสเองก็คงจะเสียใจมากๆเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริก
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ